แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ เปิดโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนจังหวัดแพร่ค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายโชคชัย สินศุภรัตน์ ผู้ตรวจการอัยการได้ให้เกียรติเปิดโครงการความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนของสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดแพร่ ตามแผนปฏิบัติราชการ ห้า ปีของสำนักงานอัยการสูงสุดในการอำนวยความยุติธรรมในคดีอาญาเชิงรุก และตามนโยบายอัยการสูงสุดในการปฏิบัติราชการเพื่อสังคม ประชาชนเชื่อมั่น ด้วยการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยคณะกรรมการที่ปรึกษาโครงการนายวัฒนพงศ์วงศ์ใหญ่ เลขานุการผู้ตรวจการอัยการ นายกมลศักดิ์ วิสิทธสกุลชัย ผู้ว่าการภาค สามสามหกศูนย์ สโมสรโรตารี่ นายธนิต ธนเกียรติสกุล นายกสมาคมยิงปืนเชียงคำและโรตารี่เชียงคำ และคณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนในจังหวัดแพร่ ประกอบด้วยนายกิจชัย กิจภิญโญ คุณภัคกร เลิศสงคราม สิบเอกกิติศักดิ์ เขื่อนเพชร และดร.สิทธิชัย กาจเจริญค่ะ โดยโครงการนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อเด็กและเยาวชน ครอบครัว ผู้คนในสังคมรอบข้าง ตัวเด็กและเยาวชนจะได้มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงสิทธิบทบาทหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองและป้องกันการกระทำความผิดทางอาชญากรรมของเด็กและเยาวชนในจังหวัดแพร่ค่ะ